มีความสุขผมมี happy นะครับผมต้องบอกทุกคนนะว่าวันนี้ชีวิตของการต่อสู้นะเมื่อวันนี้เราตัดสินใจที่จะเดินเมื่อวันนี้เราตัดสินใจที่จะสำเร็จเมื่อวันนี้เราตัดสินใจที่จะลงปักฐานแล้วว่าเวิลด์สตาร์คือบริษัทเครือข่ายที่เราสามารถที่ผมตั้งใจนะฮะว่า คือผมเป็นแชมป์มาตลอดชีวิตของผม เรียนผมก็เป็นที่หนึ่งทำงานผมก็เป็นที่หนึ่งทำธุรกิจเครือข่ายที่ผมเข้าไปในแต่ละที่ผมก็เป็นที่หนึ่งและทำไมวันนี้กูมาเปิดเวิลด์สตาร์กูจะเป็นที่หนึ่งไม่ได้
เฮ้ย สุดยอด
นี่คือเป้าหมาย นี่คือความฝัน วันนี้ผมอาจจะทำสู้แอมเวย์ไม่ได้หรอก แต่วันนี้ผมว่าแผนไบนารี่ในประเทศไทย เราเป็นแชมป์ได้ และเราเป็น ที่หนึ่งได้และผมเชื่อว่าผู้นำที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ ถ้าจับมือกันเดินแล้ว เดินไปอย่างนี้แล้วสู้กันนะหลังจากนี้2 ปี 3 ปีหรือ1 ปีหลังเนี้ยผมเชื่อ เราจะไม่เอาแค่100 ล้าน200 ล้าน300 ล้าน อนาคตของเรานี่คือเราจะสร้างสิ่งมหัศจรรย์สร้างตำนานที่จะสร้างความสำเร็จให้ทุกคนนะฮะผมเองเข้าใจหัวอกของการเป็นผู้นำเข้าใจของการต่อสู้เข้าใจถึงแก่นแท้ของการเดินต่อสู้ในการที่เราจะขับเคลื่อน ทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นนะครับ ผมอยากให้ทุกคนบอกว่าวันนี้ ขอให้พวกเราตั้งใจในเวิลด์สตาร์ ผมไม่ยอมแพ้ ผมจะทำทุกอย่างให้เวิลด์สตาร์นี้ยิ่งใหญ่ให้ได้ และผมจะทำทุกอย่างให้ผู้นำของผมนี่สำเร็จให้ได้
ยอดเยี่ยม สุดยอดครับ
เพราะวันนี้สิ่งที่มันดีและเหนือกว่าในเวิลด์สตาร์ผมว่าเราเปิดมาด้วยความพร้อมเปิดมาด้วยความหัวอกของคนที่เข้าใจเปิดมาด้วยหัวอกของผู้นำ
โอ้
ที่จะนำพาพวกเราให้สำเร็จได้
อ๋อ
ขอให้พวกเรามั่นใจและเชื่อใจ จับมือกันเดินนะครับ ทุกคนมีอ่อนล้าบ้างท้อบ้าง นะครับเหมือนกันครับผมก็เป็น ในวันที่เราทำงานเนี่ยตลอดระยะเวลาที่เราเปิดธุรกิจเครือข่ายมา8 เดือนเนี่ย ผมไม่เคยได้หยุด ในขณะที่หยุดอาจจะหยุดบ้างบางวันที่บริษัทหยุดวันจันทร์แต่ในสมองในการทำงานเรายังทำตลอดเลยเรายังโทรคุยกับผู้นำเรายังลุยกันอยู่ สิ่งที่ทำมาได้คืออะไรครับ พวกเราอาจจะหยุดได้ แต่ผมมันหยุดไม่ได้ เพราะตราบใดที่เราวางเป้าหมายหมื่นล้านเรายังไม่สำเร็จผมจะไม่มีวันหยุดมัน และผมเชื่อว่าผมทำได้
ยอดโอ้
เราทำได้ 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 เราทำได้
นี่คือเป้าหมายครับเพราะวันนี้คือความฝันไงฮะ ผมทำทุกอย่างสำเร็จมาแล้วก็ฤหาสน์100 ล้านผมก็ทำมาแล้ว และอีกไม่นานเราจะได้อยู่หลังนี้ นะครับเพราะมันเป็นบ้าน คือครอบครัวของเรา ความสุขของเราวันนี้ผมอาจจะสร้างมาแล้วส่วนหนึ่ง60 กว่าล้าน แต่มันยังไม่สำเร็จไงฮะ แต่ถ้ามันสำเร็จขึ้นมาแล้วคฤหาสน์หลังนี้มันก็คือบ้านของพวกเรา ที่ผมจะพูดเสมอว่า เหล็กทุกเส้นอิฐทุกก้อนเม็ดทรายทุกเม็ด มันคือน้ำพักน้ำแรงของทุกคน ผมจะไม่ลืมบุญคุณตรงนี้ และบ้านหลังนี้มันจะสร้างความสุขให้กับพวกเรา และบ้านหลังนี้มันจะเป็นครอบครัวที่เราสร้างความรัก ผมไม่อยากให้ผู้นำแต่ละผู้คนทุกท่านที่เข้ามาร่วมกันนี้ ต้องมีปากเสียงกันทะเลาะเบาะแว้งกันไม่สบายซึ่งใจและกันแต่วันนี้ถ้าเรามองว่าเรามาทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเวิลด์สตาร์เนี่ย เราต้องการรายได้ไม่ใช่หรือเราต้องการสร้างคำว่า passive income ไม่ใช่หรือ ถ้าวันนี้เป้าหมายเราชัดเจน จิตใจมุ่งมั่นชัดเจนนะครับอุปสรรคอื่นหรือปัญหาอื่นที่เราอาจจะเจอบ้างคำพูดคำดูถูกหรือคำพูดที่เราฟังแล้วรู้สึกไม่ค่อยดีเนี่ย วางไปเลยครับ และเราก็มองไปที่เป้าหมายของเราและผมเชื่อว่าเราจะสำเร็จได้ เพราะวันนี้หลายคนที่ก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจเวิลด์สตาร์ช่วงแรกๆที่เข้ามา หลายคนตัดสินใจสำเร็จผู้นำของเรายังอยู่กันทุกคนแต่ก็จะมีผู้นำกลุ่มหนึ่งที่เข้ามา สักระยะหนึ่งเขาก็ออกไป เพราะเป้าหมายเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่พอ นะครับบางคนจะถามว่า มีผู้นำหลายคนโทรมาหาผม ผู้นำใหม่ๆที่เข้ามาถามว่าฉันจะเข้ามาทำเวิลด์สตาร์นะ เวิลด์สตาร์ให้อะไรกับฉันบ้างให้โค้ชฟรีฉันไหมให้รายเดือนฉันไหมให้สินค้าฉันไหมให้นู่นให้นี่ให้สารพัดถามมาโทรหาผมทุกวันผมก็ถามว่า วันนี้ทุกคนร้อง